กราบสวัสดี เอฟ ซี ลุงพล เอฟ ซี ลุงภูนะครับ วันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับที่บ้านกกอกนะครับ จะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนที่จะชมคลิปนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ และที่สำคัญนะครับช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเยอะๆด้วยนะครับ คลิปนี้ลุงภูก็จะมาพูดถึงความคืบหน้าเกี่ยวกับน้องชมพู่กันสักหน่อยนะครับ ซึ่งล่าสุดทางลุงพลและป้าแตนนะครับก็ได้เดินทางเข้ากรุงเทพปทุมธานี ซึ่งก่อนการเดินทางไปปทุมธานีนะครับ ทางลุงพลและป้าแตนก็ได้ออกมาพูดถึงเหตุผลที่ต้องเดินทางไปครั้งนี้นะครับ ว่าไปให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ในการไปแสดงความบริสุทธิ์ใจในเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นในคดีของน้องชมพู่นะครับ โดยการเข้าไปพบเจ้าหน้าที่เพื่อเข้าเครื่องจับเท็จนะครับ ซึ่งทั้งลุงพลและป้าแตนก็ต้องเดินทางไปด้วยกัน ถึงปทุมธานีก็น่าจะประมาณคืนนี้นะครับ และจะเข้าเครื่องจับเท็จในวันพรุ่งนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ทางลุงพลเคยได้พูดเอาไว้นะครับว่ายินดีที่จะเข้าเครื่องจับเท็จ ซึ่งทางลุงพลก็ยินดีที่จะทำตามที่เคยได้บอกเอาไว้นะครับ และเพื่อเป็นประโยชน์ในทางคดีของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย และได้เชิญทางยูทูบเบอร์นะครับ ท่านใดที่สะดวกก็สามารถเดินทางไปด้วยกันได้ เพื่อเป็นสื่อและก็บอกเสียงนะครับ ทางลุงพลก็ไม่ได้ว่าอะไร ซึ่งก็เห็นว่ามีเมเดย์มีลุงจิมมี่นะครับ พี่อ๋อ ดี ไอ วาย แดกเดอร์ ก็ประมาณนี้นะครับ และล่าสุดนะครับ ทางทนายโนบิตะก็ได้ออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก นะครับว่าบัตรเชิญออกไปแล้ว กกอกเดอะซีรีส์ซีซั่นสอง รอบปฐมทัศน์นะครับ เจ็ดที่นั่ง ฉายแล้วที่โรงละครปทุมวันกรุงเทพ ซึ่งทางทนายโนบิตะนะครับ ก็น่าจะหมายถึงทางตำรวจได้ออกหมายเชิญนะครับ เจ็ดคนที่เกี่ยวข้องกับคดีนะครับ มาเข้าเครื่องจับเท็จ ซึ่งเป็นใครบ้างนั้นนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามข่าวสารก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งถ้าความคิดเห็นของลุงภูนะครับ ก็มองว่า ก่อนหน้านี้นะครับ จะออกหมายเรียกให้ทุกคนเนี่ยเข้าเครื่องจับเท็จ ทางตำรวจน่าจะมีข้อมูลและตั้งธงไว้แล้วนะครับ ว่าใครคนนั้นที่ถูกสงสัยมากที่สุด ถ้าหลังจากที่ทุกคนนะครับ ที่ถูกเข้าเครื่องจับเท็จเสร็จเรียบร้อย ทางตำรวจก็น่าจะพอสรุปได้นะครับ ว่าคนที่มีพิรุธหรือเข้าข่ายโดนจับกุมนะครับ ก็อาจจะเป็นวันที่ สิบ มกราคมตามที่ทนายโนบิตะได้เคยบอกเอาไว้นะครับ ตำรวจอาจจะออกหมายจับคนร้ายในช่วงวันดังกล่าว ก็คือวันที่ สิบ มกราคม ซึ่งหลังจากนี้นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด และเชื่อว่าคนร้ายที่ทำน้องนะครับ ต้องนอนเครียดแน่ๆ เพราะตำรวจเองนะครับ เขาก็น่าจะมีหลักฐานแน่นพอที่จะจับคนร้ายได้ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้ล่างได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า ห้าสิบ คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ